ระหว่างนี้พิมขอนอนก่อนนะคะนี่ค่ะ
ฮะเด็กจิ๋วไปไหนคะ <laughs>
น้ำพิมพ์ลืมไปนะคะเออคือน้ำพิมพ์ไม่ได้ว่างค่ะทำไส้ก่อนค่ะก็วิธีทำไส้ก็คือมีแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ถ้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีครีมนะคะเป็นยี่ห้อของ
วิปครีมเหรอฮะ
วิปครีมนะคะคือวันหลังนะคะนี่พิมจะมาสอนวิธีการทำแยมสตรอเบอรี่ค่ะก็คือวิธีการทำก็คือเราต้องเอาสตรอเบอรี่จริงๆเลยนะคะมากวนค่ะใส่น้ำตาลนิดหน่อยพอนะนี่ค่ะมันก็จะหวานนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่หวานเท่าแยมทานขนมปังนะคะ
อร่อยไหมอ่ะ
วิปครีมนะคะเราบีบลงไปหน่อยนึงนะคะ คนเลยนะแล้วก็คนเลยค่ะ ชอบแบบเนี้ยตอนเนี้ย ตอนแรกไม่หวานเท่าเนี้ย อร่อย อร่อยแบบเลิศเลยค่ะเลิศที่สุดอร่อยมาก แล้วก็ตักแยมใส่ถุงเลยค่ะ ต้องทำนี้เอ๊ะ ตักมาปุ๊บใช่ปะ ต้องทำนี้นี่ ต้องลูดช้อนก่อน ปึ๊บ
อ้าว <laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็อีกทีนึงปึ๊บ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 นี่ค่ะ เคล็ดลับเคล็ดลับเออไม่บอกใคร
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ชั่วโมงผ่านไปนะคะนานมากเลยค่ะโอ้ทำไมมากลองทำยากจริงขนาดนี้ค่ะนี่ค่ะมันจะไม่ติดมือนะคะ
ไม่ติดจริงเหรอคะ
นี่ นี่ค่ะ มันก็จะไม่ติดมือให้อบแค่สิบนาทีใช้ไฟร้อยห้าสิบนะคะวิธีการอบนะคะก็คือเราจะเปิดไฟล่างเท่านั้นค่ะใช้วิธีพัดลมค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะทำไมเขาต้องทำมาเป็นที่กบด้วยคะเพราะว่า เราจะเอาไม้กระลองไปอบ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  พอกบกบลองอบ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 อย่างนี้นะคะ
ตลกแล้วค่ะ
อบค่ะอบค่ะ เบาๆนะคะ
ทำไมต้องปิดเบาๆคะ
เดี๋ยวมากระลองจะร่วง เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะที่น้องพิมพ์ถามคำถามครั้งที่แล้วค่ะว่าทำไงให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
เออมีเพื่อนๆตอบมากันเยอะเลยค่ะ
ทำไงคะ
กินอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เออ
อือหือ
พักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยใช่ไหมคะเด็กจิ๋วคะ
ไม่ใช่ค่ะเพื่อนจำไหมคะถ้าเกิดเราจะแข็งแรงได้เราต้องใส่ เสื้อเกราะค่ะ มึงเคยดูเรื่องมูหลานนะคะใส่เสื้อเกราะเลยค่ะโดนฟันมันแข็งแรงมากเลยค่ะ โดนฟันก็ไม่เป็นไรค่ะโดนงับหัวก็ไม่เป็นไร มันบิ๊กเฮโร่ซิกอะค่ะ
อะไรคะ
เราออกนะคะจะเต้นเพลงเชียร์ให้ดูค่ะ
ค่ะเพลงอะไรคะ
เออฟังก่อนนะ
อ๋อค่ะทำไมคะ มีได้ข่าวเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยเหรอคะเด็กจิ๋วคะ
ใช่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยเหรอคะ
ใช่
เอาเป็นนักกีฬาอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาทุกอย่างเลยเหรอคะ อ่ะ
นี่นักกีฬาค่ะหนูมีเออส่งส่งต่อมะนาวค่ะแล้วก็มีเออ
อืม แข่งกินค่ะไม่เคยพลาดสักปีค่ะใช่ไหมคะ
แข่งกินค่ะ แล้วเคยบ้าสักกับปีนะคะไอไอห่วงกินวิบากเนี่ย
มือมือวางอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วก็นี่กินกล้วยกินกล้วย
อ๋อไหนคะ
แชมป์โลกของการกินอาหารสุดในห้อง
ค่ะแล้วไหนคะซ้อมเต้นเชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะ
สีเขียวน่ารักคือคักเวลาลงเล่นสีเขียวใจเย็นๆเวลาเล่นคือคักคือคักเวลาเล่นคือคือ สีเขียวสู้ซ่าสู้ ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าไปทางก้าไปทางกี้สู้สู้ซีซีไปทางกี้ไปทางก้า สีเขียวสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่ต้องเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ ซ่าสู้ ซ่า
โอ้โห
ฮิปโปนะ
อ๋อค่ะ
ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ฮิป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 โป ต่อไปค่ะเพลงไก่แจ้
โอ้ค่ะค่ะ
ขาไก่ปีกไก่ก้นไก่ย่างผูเผาไก่ย่างผูเผาไก่ย่างเฮ้อันจะทำมาเสียบเสียบตูดซะเสียบตูดค่ะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆจ้า
นี่เพลงเชียร์ไม่เป็นอย่างนี้เหรอคะ แล้วเพลงเชียร์ได้ข่าวมีหนุ่มฟ้อนหลอกเฟียวด้วยเหรอคะเด็กจิ๋ว
ใช่หนุ่มฟอ มีมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเลยเนี่ย
เหนื่อยไหมฮะ
นี่ค่ะเริ่มปรุงนิดหน่อยนะ สุกแล้วนะคะเรามาออกจากเตาเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคิดว่านายกับเราของเราจะเจ๊งไหมคะ
เจ๋งค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ
โหใช้ได้นะคะเด็กจิ๋ว
นี่นะคะคือมันต้องมีกระโปรงขึ้นข้างๆนะถือว่าใช้ได้แล้ว ครั้งแรกในชีวิตค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นที่ทำมาเราเอง อืมอ ร่อยค่ะ
ยังไม่ใส่ไส้เลยค่ะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวโอเคค่ะเดี๋ยวนี้จะใส่ไส้นะคะมันจะได้เป็นมาการองจริงๆนะคะเราต้องพลิกขึ้นมาก่อนนี้นะคะแต่ทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ เรียงให้มันเป็นคู่ๆกันนะคะ นี่นะคะในมือสลับสีแบบนี้นะคะ ต่อไปบีบไส้เลยนะคะ นี่ค่ะ
สนุกไหมคะเด็กจิ๋ว
สนุกค่ะ
ตรงทำยากหรือทำง่ายคะมาการอง
ทำยากค่ะหน้าถึงแพงนะคะ มากเลยคือเราจะทำมากระลองเสร็จแล้วนะคะแต่คือตามคำแนะนำนะคะเขาบอกว่าให้แช่ตู้เย็นคืนนึงค่ะมันถึงจะอร่อยนะคะแต่วันนี้พี่อดใจไม่ไหวแล้วค่ะกินเลยดีกว่าค่ะ อืมอร่อยค่ะ
อร่อยกว่าที่ซื้อกินไหมคะ อร่อยกว่าที่ซื้อมากินอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือว่าน้ำพิมพ์ว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยหวานนะคะที่เราจะซื้อมากระลองจริงๆนะคะมันหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะกับมากระลังของน้องพิมพ์นะคะเพื่อนๆสั่งคลายเอาไว้นะคะและเดี๋ยววันหลังเด็กจิ๋วจะมา สอนวิธีการทำมากระลังเป็นรูปประหลาดประหลาดนะคะ
รูปอะไรคะเด็กจิ๋ว
พวกรูปสายลุงรูปมังกรรูปเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
เพื่อนๆช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เด็กจิ๋วด้วยค่ะบ๊ายบาย